ข้อความถึงคุณวันนี้ค่ะ สิ่งที่รับไปสิ่งที่ไม่ดีปล่อยผ่านใช้วิจารณญาณนะ แม่หมอขอดูพลังงานข้อความถึงคุณวันนี้ก่อน ขอดูพลังงานคุณก่อนว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ พลังงานคุณได้ Three of Feather นะคะ อืม พลังงานสี่ สามถ้วย ผ่อนคลาย การค้นพบตัวเอง การหยุดพัก แม่หมอไม่ได้เห็นเป็นเชิงผีเสื้อ เห็นเป็นเขาเรียกอะไรจักกะบี้เหรอ แถวบ้านเรียกจักกะบี้ นั่นแหละ ยังไม่ได้ transformation ตนเองมาก แต่ว่า หยุดดิ้นรนอะ แบบไม่ได้ขวนขวาย ไม่ได้กระตือรือร้นอะไรมาก สบายๆ แล้วก็รู้สึกว่า เริ่มเข้าใจว่าการเจอสิ่งที่มันใช่ มันไม่ใช่การที่ต้องไปหาข้อมูลเยอะๆ ต้องไปฟังมากๆ ต้องไปเรียนรู้อะไรมากๆ บางทีการค้นพบสิ่งที่สำคัญหรือการพัฒนาตัวเอง มันคือการรู้จักปล่อย บางสิ่งบางอย่างให้เป็นไป ปล่อยวาง ไม่ได้วิตก ไม่ได้กังวล release เนี่ยคือความผ่อนคลาย อืม คุณกำลังอยู่ในพลังงานของความผ่อนคลายนะคะ มันอาจจะมีความวิตกกังวลที่ผ่านมาอะไรก็แล้วแต่ค่อยๆปล่อย ค่อยๆละนะคะ ไปบ้าง ตอนที่เราคิดมาก กังวลสงสัย พลังงานอีโก้ในตัวเราทำงาน แต่ตอนที่เราวางใจ ตอนที่เราปล่อยวาง พลังงานขึ้นความถี่สูงขึ้น ก็เป็นพลังงานของจิตวิญญาณนะหรือพลังงานที่เราเชื่อมกับพลังงานธรรมชาติได้ดีขึ้น ดูสิ มีแต่ธรรมชาติเต็มไปหมดเลยเอ่อแม่หมอเลือกไพ่ใบนี้มาโดยอาจจะไม่บังเอิญ คุณเหมือนมองโลกว่าชีวิตมันไม่ได้มีสีสันอะไรขนาดนั้น อืม แต่มันไม่ได้เต็มไปด้วยความทุกข์ มันเต็มไปด้วยความเข้าใจว่า มนุษย์เหมือนถูกลิขิตมา หรือเหมือนถูกเขียนบทมาว่าให้ต้องทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ และเมื่อมนุษย์รู้ว่าเราเป็นได้ในสิ่งที่เราควรจะเป็น คุณกลับรู้สึกว่าไอ้ความหวือหวา ความดึงดูด ความ เขาเรียกว่าไงนะ ตื่นเต้นมันหายไป ไม่ได้มีความตื่นเต้นอะไรกับเรื่องราว สภาวะแวดล้อมมากมาย ไม่ได้มีความอยากรู้อยากเห็นอะไร รู้สึกปลงอะ รู้สึกวาง รู้สึกปล่อยวาง รู้สึกเข้าใจแล้วว่ามันแค่นี้เอง เข้าใจแล้วว่ามันไม่มีอะไรพิพิพิสดารไปมากกว่านี้ มีเดี๋ยวก็ไม่มีนะคะ วันที่ไม่มีเดี๋ยวก็กลับมามี ชื่อเสียงเงินทองลาภยศเกียรติศักดิ์เกียรติ คำพูดคำปลอบประโลมใดๆ เดี๋ยวก็จางหายไป เทศกาลงานใดๆ เดี๋ยวก็จบไปนะคะ ความสุขความปิติ เดี๋ยวก็หายไป ความทุกข์ความเศร้า ความวิตกความกังวล ความสงสัย เมื่ออยู่กับปัจจุบันทุกอย่างมันก็สลายหายไป เหมือนคนตื่นรู้อะ เหมือนคนที่ตื่นจากภวังค์แล้วรู้สึกว่า อ๋อ มันก็แค่นี้เนาะ มันไม่ได้มีอะไรไปมากกว่านี้ละ ทุกอย่างมันแค่นี้จริงๆ อืม ดูสิแบบไพ่ไม่ได้มีสีสันฉูดฉาดหรือแบบโรแมนติกอะไร แต่รู้สึก เข้าใจแล้วว่ามันก็แค่นี้แหละ อืม คุณก็เลยเหมือนปล่อยวาง แล้วก็ไม่ได้ยึดติดว่ามันจะดีหรือไม่ดีอะไร แต่รู้สึกว่าทุกครั้งที่ตัวเองได้อยู่กับตัวเอง ที่ปล่อย ที่วางใจ ที่พักผ่อน ที่อยู่สงบสงบ ไม่ได้คิดกังวล หรือไม่ได้คิดตื่นเต้น ไม่ได้มีความสุขเกินไป โซโซอ่ะ เรื่อยๆอ่ะ มันกลับทำให้คุณค้นพบความจริงบางอย่างได้ง่ายขึ้น นี่คือพลังงานของคุณอ่ะ เดี๋ยวมาดูข้อความถึงคุณวันนี้กันค่ะว่าเป็นอย่างไร Ten of Feather Recovery เหมือนกัน Transformation คุณกำลังได้รับการเปลี่ยนแปลงค่ะ รอบนี้ Transformation ของจริงเลยทุกคน มันคือสืบเนื่องกัน เมื่อกี้ Release วางใจ ปล่อยวาง ชิล แล้วก็กำลังจะค้นพบศักยภาพบางอย่าง Recoveration พัฒนาอะไรบางอย่างขึ้นมา และไพ่ใบนี้บอกว่า Recover เหมือนกัน พัฒนาบางอย่างมาถึงการ Transformation เสี่ยวสิทธิ์จักรวาลหรือข้อความนี้ถึงคุณว่าถึงเวลาของการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในในชีวิตและจิตวิญญาณ เมื่อกี้ถ้าคุณเห็นคุณเป็นผีเสื้อหรือจักรบี้ที่หมอพูด รอบนี้คุณเป็นน้องสเน็กนะคะ ลอกคราบ ข้อความถึงคุณคือคุณกำลังจะถูกปลดเปลื้องพันธนาการหลาย ๆ อย่าง ขนลุกอะออกไปจากผู้ที่เชื่อว่าทุกอย่างมันเป็นไปไม่ได้ คุณ คุณเห็นอีกด้านหนึ่งของตัวเองอะ คุณอาจจะเคยคิดว่าฉันเป็นผีเสื้อ ฉันเป็นจักรบี้ ฉันเป็นความสวยงามให้โลกใบนี้ การ transformation โลกรอบนี้จะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเป็นใครกันแน่ คุณมีภารกิจอะไรกันแน่ ไม่ได้มีใครมายัดเยียดให้คุณว่าคุณเห็นเลขซ้ำ คุณต้องเป็นทางนี้นะ ถ้าคุณเกิดวันเดือนปีนี้คุณต้องเป็นสิ่งนี้นะ ไม่ใช่เลย แม่หมอสัมผัสว่ามันไม่ใช่ เพราะ transformation รอบนี้แม่หมอให้คุณเห็น คุณเห็นพี่งูไหมคะ รอบนี้คุณจะเป็นคุณแล้วอะ ก็คือถ้าคุณผ่านเรื่องการเจ็บป่วยมา ดี เอ็น เอ transform อยู่ รู้สึกว่าตัวเองทำสิ่งเดิมๆไม่ได้แล้ว รู้สึกว่าอยากอยู่นิ่งๆ ไม่ได้ขวนขวายอะไร ไม่อินกับอะไรสักอย่าง นั่นแหละ สัญญาณส่งมาว่ามันจะเกิดการ transform ครั้งสำคัญเกิดขึ้น การ transform รอบนี้ เมื่อกี้เสียงนาฬิกาปลุกมาด้วย มันเป็นการ transform ที่ คุณเปลี่ยนพลังงานทั้งหมดเลยนะ คุณ grounding อยู่กับธรรมชาติมากขึ้น คุณจะสังเกตว่าถ้าเป็นผีเสื้อหรือจักรบี้ เขาจะต้องบินใช่ไหม อยู่อากาศ อยู่กับดอกไม้ทุ่งหญ้า แต่มันเป็นน้อง snake แล้วก็มีขนนกอยู่ด้วยเนี่ย แม่หมอมีความรู้สึกว่าคุณ คุณทำตัวเองอยู่ในระนาบ เดียวกับความมั่นคงมากขึ้น คุณไม่หวือหวา เพราะฉะนั้นข้อความถึงคุณวันนี้คือชีวิตคุณกำลังจะเข้าสู่โหมดของการเปลี่ยนแปลง ที่ไม่เคยเป็นมาก่อน แม่หมอไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นเรื่องอะไร แต่แม่หมอรู้ได้ว่ามันไม่ใช่แค่เปลี่ยนที่เราพูดพูดกันว่า transform ธรรมดา แต่มันเปลี่ยนรูปไปเลย เปลี่ยนทัศนคติ เปลี่ยนความเชื่อ เปลี่ยน vibration เปลี่ยนไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิต จิตวิญญาณด้วย มีความ เขาเรียกว่ามีพิษมีภัยในตัวเองมากขึ้น คำว่ามีพิษมีภัยคือรู้หลบรู้หลีกได้มากขึ้นน่ะ แม่หมอพูดได้แค่นั้นน่ะ เพราะคุณดูนะ นี่คือมองโลกในแง่บวกสุดๆ ใช่ไหม สวยงามสุดๆเลย ชิลสุดๆ แต่พองูมาแปลว่าอะไร มีภารกิจแล้วอะ ก็จะต้องรู้ว่าจะต้องป้องกันตัวเองอย่างไร รู้ว่าจะสร้าง บุคลิกภาพภายนอกอย่างไรเพื่อไม่ให้ใครเข้าใกล้ เพื่อป้องกันพลังงานลบแบบไหน ไม่ใช่ทุกคนที่ชอบน้องงูถูกปะ แต่จริงๆเขาไม่ได้ทำอะไรเลย อืม เขาไม่ทำอะไรเลย เขาทำให้ระบบนิเวศดี แม่หมอกำลังจะเปรียบเทียบว่า คุณอาจจะ transformation ตัวเองในระดับที่ไม่ได้อยากให้ใครมาโฟกัสคุณแล้วอะ ไม่ได้อยากให้ใครมาชอบ ไม่ได้อยากให้ใครมารัก ไม่ได้สนใจเรื่องนั้น ไม่ได้อยากให้ใครต้องมาเอ็นดูคุณ คุณอยากเป็นคุณในแบบที่คุณเป็น และอยากให้คนที่เข้ามาในชีวิตคุณยอมรับความเป็นคุณจริงๆ ไม่ต้องเสแสร้ง แล้วคุณก็ไม่อยากจะเป็นอะไรที่ให้เป็นกระแส หรืออยู่ในสายตาผู้คน เพราะคุณรู้ว่า evil eye เยอะ แม่หมอรู้สึกว่ารอบนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังบอกคุณว่า คุณรู้แล้ว evil eye มี การบอกกล่าวสิ่งบางสิ่งบางอย่างกับใครบางคนความฝันบางอย่าง มันถูกบิดเบือนเสมอ คุณอยากเป็นน้อง snake อะ <laughs> น้องงูอะที่ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ นิ่งๆ รู้เป้าหมายของตัวเอง ปฏิบัติหน้าที่ของตัวเอง แล้วก็สร้างเปลือกบางอย่างเพื่อทำให้ผู้คนไม่ชอบคุณ ทำให้ผู้คนออกจากห่างจากคุณ คนที่ไม่เข้าใจคุณอะคุณอยากจะเจอคนที่เข้าใจคุณจริง ๆ แล้วว่ารอบเนี้ย คนที่ชอบสิ่งนี้จริง ๆ คนที่เป็นแบบนี้จริง ๆ เพราะนั้นรอบนี้แม่หมอคิดว่าเป็นการ transform ที่ครั้งสำคัญมาก เห็นไหมแม่หมอไม่ได้พูดอะไรเยอะเลย เพราะว่าเดี๋ยวคุณจะเข้าใจเลยว่ามันไม่มีอะไรเหมือนเดิมอีกต่อไปนะคะ ขอดูระยะเวลานิดนึงเนาะ เดือนมีนานี้แหละสำคัญมาก เดือนมีนานี้แหละคุณจะเจอโซท้ายโซท้ายและครอบครัวและบ้านเดิมแท้ของตัวเอง เพราะฉะนั้นคุณจะไม่ได้ตามหาอะไรแล้ว แต่คุณจะเป็นคุณในแบบที่คุณเป็น และเชื่อว่าทุกอย่างจะลิขิต